นะครับขับรถไปที่ปั๊มนะครับเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยบอกว่าจะใช้จ่ายเงินโดยการสแกน
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายจังหวะที่สแกนเนี่ยฮะขับรถหนีไปดื้อๆท่านผู้ชมฮะโน่นแหละครับขับรถสีขาวนะฮะในวงกลมนั่นนะเข้ามาที่ปั๊มนะฮะอยู่ที่ตำบลสะเตงนอกเมืองยะลาเนี่ยเป็นเก๋งสีขาวครับขับมาขอเติมน้ำมันเติมเสร็จบอกพนักงานว่าจะสแกนจ่ายเงินว่าอย่างนั้น เมื่อพนักงานเนี่ยกำลังนำโค้ดมาปรากฏว่านี่แหมทำสแกนทำไมมันช้าจังนะอยู่ๆเนี่ยนะครับก็บอกว่าโอ้เนี่ยขับรถออกไปเลยสแกนเสร็จเรียบร้อยแต่ไม่โชว์สลิปให้ดูนี่
อืม
พนักงานก็บอกยัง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 เนี่ยนะครับตามมานะฮะตามมาเปิดประตูมาคุยกันก่อนตังมันยังไม่เข้าสแกนมันยังไม่สำเร็จจะไปได้ยังไงนี่นะครับตามมาสักพักหนึ่งเนี่ยถูกคนร้ายนี่นะครับก็ขับรถหนีไปเฉยว่าอย่างนั้นเหตุเกิดตอนสายๆของเมื่อวานนี้นะครับนักข่าวก็ลงไปไปพบกับหัวหน้าพนักงานเติมน้ำมันนายอุสมานอาบูบาซานะครับเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเกิดเหตุลูกค้าผู้หญิงขับรถมากับผู้ชายคนหนึ่งมาเติมน้ำมันแปดร้อยบาทเติมเสร็จบอกว่าจะขอจ่ายสแกนคือคือขอสแกนจ่ายค่าน้ำมันไม่นานก็เร่งเครื่องออกไปจากจุดที่เติมน้ำมันเนี่ยนะครับโดยไม่ได้โชว์สลิปให้ดูตัวเองก็ตามไปเออตามไปบอกว่าอ้าวสุดท้ายก็ขับรถออกไปเฉยๆแบบนั้น
ครับ
เดี๋ยวฟังเสียงหัวหน้าพนักงานเติมน้ำมันหน่อยครับ
เขา ทำท่าเหมือนกับเขาสแกนเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้อ่าโชว์สลิปให้ดูไงเราก็สงสัยเขาก็อยู่เงี้ยเหยียบรถไปเรื่อยๆไปเนี่ย ก็ก็เราก็จากประตูรถของเขาอ่ะเราก็ สงสัยแปลกๆแล้วอะไรก็เอาโทรศัพท์อ่าถ่ายหน้าถ่ายป้ายอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็อยู่เงี้ยเหมือนกับกดดันเขาก็กดดันตัวเองอ่ะคือพูดง่ายๆเขาจะมาแบบทุจริตอยู่แล้วไงก็ไม่เคยเจอทำงานมา เกือบสี่ปีไม่เคยเจออย่างเงี้ยอันนี้เป็นเคสเคสแรก
นี่นะครับคือพนักงานเขาก็มีไหวพริบนะเอาโทรศัพท์เนี่ยไปถ่ายป้ายทะเบียนรถ
ค่ะ
สุดท้ายตำรวจตามมาได้ฮะตามผู้ก่อเหตุได้แล้วเป็นผู้หญิงครับบอกว่าจะเอาเงินมาจ่ายทีหลังว่าอย่างนั้นเออนี่แต่ว่าทางปั๊มเขาไปแจ้งความไว้แล้ว
อืม
นี่นะครับเขาก็มีมอเตอร์ไซค์บอกว่าขับตามไปแต่ว่าก็ตามยังไม่เจอ อ่ะสุดท้ายก็ไปตามเจอ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แคมรี่ จริงๆก็แพงนะ ทำไมมีตังค์ซื้อรถแล้วไม่มีตังค์เติม